สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อกับช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็มีเรื่องมีเล่าวมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้กินข้าวอิ่มอิ่มค่ะพี่น้องก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมา ลูดค่ะลูดเบิ่งนะคะ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะคะเนาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปละค่ะพี่น้อง จนไปเจอเพจเพจหนึ่งค่ะ เพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบอสบิ๊กนะคะ ไปเว้าใส่ร้ายอดีตเมียเนาะค่ะเนาะ ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ค่ะ ใส่แสง ใช้แสงในความโด่งดังของตัวเอง ความปังความโด่งดังของตัวเองณตอนนี้นะคะ ไปทำลายอดีตเมีย นะคะเนาะ ไปทำลายอดีตเมียแบบใดตีเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าทำลายอดีตเมียนั่น จนอยู่บ้านเก่าบ่ได้ค่ะพี่น้อง จนหนีหัวซุกหัวซนล่ะค่ะพี่น้องไปหาซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยพู้นแหล้วว่าซั่นไปอยู่บ้านใหม่ว่าซั่น หาซื้อบ้านว่าซั่นบ้านเก่าอยู่บ่ได้ ปานนั้นตอนฮักกันว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ สร้างไว้ให้อดีตเมียเก่าอยู่ว่าซั่นอืม ให้เพิ่นอยู่เพิ่นว่าอืม แต่ว่าพอเลิกกันนี่ปุ๊บว่าซั่นพุ่นเป็นลายต่างล่ะพี่น้อง จนอดีตเมียนี่อยู่เรือนหลังเก่าบ่ได้อะค่ะ ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บ่ได้เว้าตรงๆดอกว่าซั่น แต่ว่าใช้การกระทำบีบอดีตเมียทางอ้อม จนอยู่เรือน หลังเก่าบ่ได้ค่ะพี่น้อง คือตอนนี้ก็เข้าไปอ่านก็ตกใจอยู่เนาะค่ะเนาะก็เห็นคอมเมนต์หลายล่ะค่ะพี่น้องคอมเมนต์หลายแฮงนะคะเนาะ อันเพจเพจนี้นะคะอันคิดว่า อ่าทุกคนอาจสิเห็นอยู่ดอกค่ะแต่ว่าก็บ่อยากออกชื่อออกนามเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เว้าประมาณว่าซั่นล่ะค่ะความหมายอัน อัน ของเพิ่นนั่นก็ประมาณว่าผู้ใหญ่บ้านใส่ร้ายแพรวพราวนะคะ ทำให้แพรวพราวเสียหายอับอายว่าซั่นพี่น้องเนาะ บ้านที่เคยสร้างไว้ก็จนอยู่บ่ได้ จนต้องไปซื้อบ้านใหม่จนเป็นหนี้ จากคนบ่เคยเป็นหนี้ก็ได้เป็นหนี้เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ อัน ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บีบบีบอดีตเมียเนาะค่ะเนาะเออ เนาะ แล้วก็อันคนที่เขาไปเบิ่งเพจนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยเพิ่นก็ไปลุ่มด่าลุ่มว่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮานะคะบอสบิ๊กเฮาด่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 านะคะเนาะด่าหลายคำนะคะบ่อยากเว้านะคะเนาะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ ก่อนที่ทุกคนสิว่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะทุกคนก็ต้องมีสติเด้อค่ะเด้อ เนาะเพราะว่าตอนนี้นะ ด้วยความว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเลาดังนะคะเลาดังเลาปัง อาจสิมีคนหวังดีแล้วก็บ่ หวังดีนำเลานะคะ เอาข่าวนะคะมาลงนะคะให้เลาเสียหายนะคะ อาจสิลงเพื่อว่าจะโจมตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กของเฮาหรือจะโจมตีค่ายโตเกียวมิวสิกนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เพิ่นก็บอกแล้วนะคะเนาะว่าให้อดีตภรรยาเพิ่นนี่ค่ะ อยู่ได้เลยอยู่เลยค่ะ เพิ่นสิอยู่โดนปานใดก็อยู่ได้นะคะ เพิ่นบ่เคยไล่หนีเลย หรือว่าเพิ่นบ่เคยบีบบังคับนะคะเนาะถึงแม้ว่าที่ดินและก็บ้านหลังนี้สิเป็นชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮาก็สร้าง เพิ่นก็ยังให้อดีตภรรยาอยู่ได้นะคะเนาะเพราะว่าในอนาคตที่ดินและก็บ้านหลังนี้ เพิ่นก็สิยกให้ลูกเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ส่วน อ่าในเรื่องที่เพิ่นสิแบ่งกันนั่น ก็มีเป็นอ่าเงินนะคะ เงิน หรือทรัพย์สินที่เป็นเงินนะคะที่หามานำกันนะคะเฮ็ดธุรกิจร่วมกันนะคะ ที่เพิ่นจะขอแบ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเนาะ จั่งใดกะ อันให้พี่น้องไปติดตามข่าวเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเพิ่นบ่ได้บีบบังคับเมียเพิ่นเด้อพี่น้อง แล้วก็อีกเหตุผลที่อัน อดีตเมียเพิ่นนั่น อันคุณแม่พ่อพ่อนั่นเป็นหยังเลาจึงไปซื้อบ้านใหม่ เนาะ ก็เพราะว่า ลูกสาวเพิ่นน่ะค่ะนาริตะเนาะสิเข้าไปเรียนที่กรุงเทพเพื่อว่า สะดวกนะคะ เดินทางสะดวกเพิ่นก็เลยต้องไปซื้อบ้าน อยู่ในกรุงเทพนะคะเนาะเพิ่นบ่ได้โดนผู้ใหญ่บ้านแล้วบีบดอกค่ะพี่น้อง เนาะ จั่งใดล่ะก่อนที่พี่น้องสิคอมเมนต์อิหยังพี่น้องก็มีสติแหน่เด้อค่ะเด้อเนาะก่อนสิคอมเมนต์อิหยังก็ได้เนาะ อัน บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นลงอัน เว้าไปก็สิตามเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะย้อนไปเบิ่งคลิปเรื่องราวนะคะ ว่าบ่ได้เป็นคือจั่งอัน อันบางท่านนะคะที่ที่ที่เพิ่นคิดจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะเออ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนสิคอมเมนต์ก่อนสิเว้าหยังอ่าพี่น้องก็ต้องเบิ่งข้อมูลก่อนนะคะเนาะศึกษาก่อนเนาะจั่งใดอ่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่แพรวพราวเนาะค่ะเนาะ เนาะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ อันก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ให้การติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลนะคะ ให้พี่น้องติดตามอุ้มยอดรักชาแนลไปโดนๆเด้อสำหรับผู้ใดมีคอมเมนต์หยังก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้เด้อค่ะ อุ้มบอกผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็อยากเอาเรื่องเอาราวมาบอกสู่พี่น้องฟังนั่นล่ะค่ะ ไปเห็นเพจก็เลยตกใจ ก็เลยอยากมาบอกสู่พี่น้องฟัง ซั่นเด้ เนาะ ถ้าอุ้มได้มีเรื่องมีราวใหม่ๆนะคะสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อเวลาอุ้มนะลงคลิปใดนะคะจะได้เด้งตึ้งๆนะคะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ